สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับวันนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสอง ที่กำลังจะเกษียณในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า ประกาศเลยครับมีคนติดต่อมาให้ ตำแหน่งการเมืองระดับสูงด้วยนะบอกปฏิเสธไปไม่ต้องการไปยุ่งกับการเมือง เป็นตัวอย่างครับว่าเป็นนายทหารมืออาชีพ ต้องไม่สนใจที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญ ของตัวเอง นายทหารจำนวนไม่น้อยครับที่ พอมีการเมืองเข้ามา ชักชวนเปิดโอกาสก็ ใจมันวอกแวก ก็เราก็จะเห็นทหาร เกษียณหรือก่อนเกษียณที่ ถูกการเมืองดึงเข้าไปเอาเข้าจริงๆพอไปเป็นการเมืองแล้วเนี่ยมีสักกี่คนครับที่เป็นนายทหารที่ประสบความสำเร็จ ในการที่จะรับใช้ประชาชนในแง่เป็นนักการเมือง เพราะการเป็นนักการทหารกับนักการเมืองมันต่างกันโดยสิ้นเชิง กรณีของ พลโทบุญสินนี่เป็นตัวอย่าง มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกลายเป็นเซเลบไปในตัวเนี่ยก็เพราะทำหน้าที่ แม่ทัพภาคสองในขณะที่เกิดความขัดแย้งกับกัมพูชา บทบาทชัดเจนบทบาทเด็ดขาด บอกว่าถ้ายังยั่วยุอยู่ถ้าเขมรยังไม่ถอยอาวุธหนักไปตามข้อตกลง ก็ไม่มีการเจรจาแต่นั่นเป็นแนวทางคิดแบบทหารซึ่งอาจจะถูกหรือไม่ถูกแต่มองในแง่ทหาร แต่ว่าถ้าเป็นนักการเมือง ความชัดเจนเรื่องอย่างนี้ก็จะไม่มี เป็นทหารก็ต้องเข้าใจการเมืองในบทบาททหาร คือมองการเมืองจากบทบาททหารแต่ไม่ใช่พอเป็นทหารแล้วมีตำแหน่งการเมืองแล้ว คิดแบบการเมืองและไม่เอาการทหารไปพิจารณาในแง่การเมือง นี่คือความแตกต่างเป็นนายทหารพิจารณาต้องเอาการเมืองมาคิด ปัจจัยมิติการเมือง ตรงนี้ไม่ได้เสียหายเพราะว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามแต่คุณก็พิจารณาปัจจัยการเมืองด้วย แต่พอถูกดึงไปเป็นการเมืองเนี่ยไอ้เป้าหมายมันต่างกันละ พอถูกดึงไปการเมืองมันจะเป็นตำแหน่งมันจะมีอำนาจต่อรองมันจะมีงบประมาณมันจะมีคนวิ่งมาหาคุณมันจะมีการวิ่งเต้นมันจะมีระบบอุปถัมภ์ ที่คุณไม่ทำไม่ได้ ฉะนั้นพลโทบุญสินก็คงเห็นแล้วล่ะว่าไม่ใช่ตัวตนของตัวเองแล้ว ตัวอย่างที่ผ่านมานายทหารที่เข้ามาการเมืองเต็มตัว และมีบทบาททางการเมืองประสบความสำเร็จจริงๆในแง่ของการรับใช้ประชาชนนะครับ ประสบความสำเร็จในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมีตำแหน่งแห่งหนเป็นรัฐมนตรีเป็น ที่ปรึกษาสำคัญสำคัญหรือว่าไปตั้งพรรคก็มี ไม่ใช่นั่นไม่ถือว่าเป็นความสำเร็จนั่นถือการปรับบทบาทตัวเองเท่านั้นเอง แต่ว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็เต็มไปด้วยบทเรียนครับสำหรับทหารที่คิดว่า เสร็จแล้ว หรือขยับจากทหารไปเป็นนักการเมืองจะประสบความสำเร็จในแง่ ของ การเมืองล้มเหลวมากมาย มีเรื่องราวที่เป็นบทเรียนสำคัญให้กับนายทหารไม่น้อย วันนี้ แม่ทัพภาคสองเข้าประชุมครั้งสุดท้าย ก่อนส่งธงให้แม่ทัพคนใหม่ ประกาศเลยครับว่า จะทำหน้าที่จนถึงวันสุดท้าย แล้วก็ตอบโต้เขมร ตามสถานการณ์ วันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพบก พลโทบุญสินพ่ายกลาง รับมอบเงินสิ่งของจากชมรมการประสานงานข่าวกับผู้บริหารของหน่วยภาครัฐและเอกชนหรือชมรมปขบทบ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาทหารและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แสดงความขอบคุณเหล่าทหารกล้าที่เสียสละปกป้องแผ่นดินไทย แม่ทัพภาคสองก็พูดกับนักข่าวว่าวันนี้นอกจากมารับสิ่งของจากผู้ที่มีน้ำใจแล้วก็ถือเป็นการเข้าประชุมที่กองทัพบกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเกษียณอายุราชการ ซึ่งปกติทุกเดือนจะต้องมาประชุมรายงานสถานการณ์ให้ผบ.ทบ.ทราบ แบบนี้อยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครั้งต่อไปก็เป็นหน้าที่ของแม่ทัพภาคสองคนใหม่ ซึ่งยืนยันจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดจนถึงวันสุดท้ายคือ 30 กันยายน สถานการณ์ชายแดนตอนนี้ยังคงพบการละเมิดหยุดยิงของกัมพูชา ทั้งเรื่องการยั่วยุ บินโดรน การวางทุ่นระเบิดล้ำเขตแดนซึ่งยังคงดำเนินการเก็บสถิติตลอดเวลาฝั่งไทยเราเก็บสถิติตลอดเวลา แนวทางการตอบโต้เป็นยังไง แม่ทัพภาคสองบอกว่านอกจากการยื่นหนังสือประท้วง ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตามสภาพแวดล้อม ตามห้วงเวลา เช่นเดียวกันกับพื้นที่ปราสาทตาควาย ที่ฝั่งกัมพูชาก็ยังคงอยู่ในตัวปราสาทซึ่งทหารไทยเกาะอยู่ตามขอบปราสาท พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่หากสภาพแวดล้อมเอื้อ พร้อมกับทำการประท้วงเพราะยืนยันว่าพื้นที่ปราสาทตาควายเป็นของไทย มีความเห็นจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าอยากจะให้ดำเนินการตอบโต้หรือปะทะครั้งที่สองส่วนนี้เป็นความคิดของคนในพื้นที่แต่การดำเนินการจะต้องเป็นไปตามสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ นี่คือ ตัว ความเห็นของ ฝ่าย ผู้บัญชาการ ภาคสองเองนะครับเพราะว่า เป็นทหารนี่แน่นอนจะต้องมีอารมณ์ ของชาวบ้านของคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ว่าอยากให้ปะทะอยากให้บุกอยากให้ลุยแต่เป็นทหารนี่ไม่ใช่รบอย่างเดียวนะครับต้องรบอย่างชาญฉลาด ต้องรบอย่างมียุทธศาสตร์ด้วย นักข่าวถามว่าผลงานที่เราได้ทำถ้าคิดเป็นคะแนนเต็มร้อยเนี่ย ได้เท่าไหร่แม้แต่ภาคสองบอกให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ ลำบากไม่ได้ ไม่ทราบครับ นักเรียนทำข้อสอบให้คะแนนตัวเองไม่ได้นี่ถูกต้องนักข่าวไปถาม ต้องให้อาจารย์เป็นคนให้คะแนน แต่แล้วใครก็คืออาจารย์ผมก็ไม่ทราบนี่ พลโทบุญสินบอก เป็นนักเรียนนี่ทำข้อสอบจะไปมี วิธีการ ที่จะไปให้คะแนนตัวเองได้ยังไงไม่ได้ ฉะนั้น <laughs> ทำดีที่สุด ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แม่ทัพภาคสองบอกแต่ถึงอย่างไรเราถือเป็นโอกาสได้ช่วยเหลือ ประเทศชาติโดยหน้าที่ทหารอยู่แล้ว ทำมาตั้งแต่เรียนจบมาแล้ว เราก็ทำต่ออีกเพื่อให้พี่น้องคนไทยได้รับรู้ว่าเราทำถูกต้องแล้ว ในการดูแลประเทศไทย ประเทศชาติ การส่งธงแม่ทัพภาคสองยืนยันว่ามั่นใจว่าแม่ทัพ คนใหม่มีความหนักแน่นรับผิดชอบ ที่ผู้บังคับบัญชามอบให้เขาทำเหมือนเดิมเหมือนที่ผมทำ เมื่อถึงเวลาตัดสินใจก็ต้องมั่นใจ ในฝีมือนี่คือความคิดเห็น ของ แม่ทัพภาคสองที่กำลังจะเกษียณ แล้วก็แน่นอนครับ มีคนถามเกี่ยวกับเรื่อง การเมืองว่ายังไง มีคนทาบทามมาจริงไหม จริง แม่ทัพกุ้ง แม่ทัพกุ้งเผยนี่ ถูกทาบทามนั่งรัฐมนตรีโอ้ถูกทาบทามเป็นรัฐมนตรีเลยเหรอ แต่ปฏิเสธ เพราะเคยประกาศไปแล้วจะไม่เล่นการเมือง ยืนยันว่าจะรักษาสถานภาพนี้ไว้ไม่เล่นการเมือง การเมืองไม่ยั่งยืน ขอเป็นที่ปรึกษาผบ.ทบ.นี่คือจุดยืน ของ พลโทบุญสิน บอกแม้จะเกษียณอายุอีกไม่กี่วันข้างหน้ายืนยันว่าจะยังคงช่วยเหลือ กองทัพต่อไป แน่นอน แม้ไม่ได้แต่งเครื่องแบบทหารแล้วก็ยังสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆได้ ยืนยันว่าจะไม่ทำงานการเมืองครับ คุณ บุญสินบอกผมได้เคยเข้าไปพูดคุยกับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อเราบอกว่าไม่เล่นการเมืองเขาก็เปิดใจพูดคุยกับเรา ยืนยันผมจะรักษาสถานภาพนี้ไปเรื่อยๆไม่เอาเรื่องการเมืองเข้ามายุ่ง ยอมรับมีคนติดต่อเข้ามาจะให้ตำแหน่งระดับสูงทางการเมืองแต่ไม่เอา มองว่าไม่ยั่งยืนนะข้อนี้พูดถูกเข้าใจถูกเข้าใจถูกไม่ยั่งยืนนะครับการเมืองไม่ยั่งยืนและคนที่เป็นทหารพอเข้าไปในการเมืองก็อาจจะทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าความคิดความอ่านวิสัยทัศน์ท่าทีเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ว่าพลโท บุญสินบอกว่าไม่ห่วงสถานการณ์ในพื้นที่นะครับถึงแม้จะใกล้เกษียณ ไม่กี่วันข้างหน้าเพราะว่าเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ที่เหลืออาจจะมีบ้างเล็กน้อยหรือพื้นที่ที่ไหนที่ยังไม่เรียบร้อยและเป็นหน้าที่ของแม่ทัพภาคสองคนใหม่ก็ต้องดำเนินต่อ ถามว่าประชาชนมีความห่วงใย ว่าอาจจะเกิดเหตุปะทะรอบสอง พลโทบุญสินบอกว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติปกป้องอธิปไตยนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่เขายืนยันว่า เขาต้องการที่จะ ทำให้เกิดสถานการณ์ ที่นำไปสู่ การ ที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าไม่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไม่อ่านสถานการณ์ให้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็น ปัญหาที่ สร้างความไม่ปกติ อีกคนหนึ่งที่จะเกษียณเหมือนกันครับ คือผู้บัญชาการฐานสูงสุดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ก็เข้าใจว่า จะเกษียณ พร้อมกันนี่แหละ พลเอกทรงวิทย์ก็ ก่อนเกษียณก็คึกคักนะครับทำหน้าที่ไปเยี่ยมเมื่อวานนี้ ไปเยี่ยมภูมะเขือ ซึ่งผบ.อ๊อฟนี่นะผบ.สูงสุด ขึ้นไปที่ภูมะเขือ ถามทหารภูมะเขือ ปะทะเขมรครั้งที่ผ่านมาได้ยิงไหมได้ยิงไหม มีทั้งคนที่ได้ยิงกับคนที่ไม่ได้ยิง แล้วก็บอกคราวหน้าพร้อมนะลองฟังบางช่วงบางตอนครับ
คนเนี้ย นี่ครับเนี่ยตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย มาทันวันปะทะปะ ยิงได้ยิงไหม ไม่ได้ยิงแล้วได้ยิงไหม
ไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงไหม ไม่ได้ยิงแล้วมั้ยยังไม่ได้ยิงอ่ะ แต่คราวหน้าพร้อมนะพร้อมยิงอ่ะ ใช่ไหมขวัญกำลังใจเป็นไงวะ
คราวหน้าพร้อมไหม
ดีเยี่ยม
ได้ยิงไหม
ดีไหม คนเนี้ย เนี่ยตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย มาทันวันประทะปะ ยิงได้ยิงไหม ไม่ได้ยิง แล้วได้ยิงไหม
ได้ยิง
ไม่ได้ยิงไหม ไม่ได้ยิงไหมยังไม่ได้ยิงอ่ะ แต่คราวหน้าพร้อมไหมพร้อมยิงอ่ะ
คราวหน้าพร้อมไหมพร้อมนะ พลเอกทรงวิทย์ครับผู้บัญชาการฐานสูงสุดตรวจการสร้างถนนของหน่วยทหารพัฒนาที่เห็นภาพอยู่นี้ไปตรวจเยี่ยมฐานทหารบนภูมะเขือที่อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจทหารแนวหน้าแล้วก็ นำ เอา ให้ทหารแนวหน้าเอาผบ.หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมทหารตำรวจไปดูพื้นที่รบจริงด้วย ซึ่งนี่แหละ ผบ.สูงสุด เมื่อวานนี้เช่นกันก็ไปพบนักบิน F-16 ที่ร่วมกันหย่อนไข่สมรภูมิไทยกัมพูชา ชื่นชมครับ ผบ.สูงสุด บอกว่าชื่นชมความเด็ดเดี่ยวเสียสละปกป้องอธิปไตยของชาติพูดคุยรับทราบปัญหา ขณะปฏิบัติการ พลเอกทรงวิทย์นี่ไปพูดคุยเมื่อภาพที่เห็นนี่คือไปที่ภูมะเขือนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ไปพบปะกับนักบิน F-16 ฝูงที่ 403 ที่ร่วมปฏิบัติการสมรภูมิไทยกัมพูชา ขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่เด็ดเดี่ยวเสียสละ มี ผู้บัญชาการฐานอากาศนะครับพลอากาศเอกภักดีพัฒนกุลร่วมฟังที่กองบินนครสวรรค์นะครับไปภูมะเขือเสร็จก็มาที่กองบิน 4 นครสวรรค์ด้วย ดังนั้นจะเห็นว่าผบ.ออฟนี่คึกคักมาก และก็ยังบอกว่านี่ คือบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งในการทำหน้าที่ ที่ นครสวรรค์ เราจะเห็นว่าเดิมทีความจริงผบ.ออฟผบ.สูงสุดนี่มีบทบาทสำคัญนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวเท่าไหร่สังเกตไหมครับว่าช่วงหลังนี้ก่อนเกษียณนี้ออกมาแสดงถึงความ คึกคักและส่งมอบต่อด้วยแนวคิด วิเคราะห์สถานการณ์พูดถึงเรื่องสร้างรั้วพูดถึงเรื่องจะต้อง ทำให้เกิด ความชัดเจนในการเดินหน้าให้สมกับความไว้วางใจของประชาชน นี่เป็นสถานการณ์ที่สำคัญ และก็เป็นการทำให้เห็นว่าการส่งไม้ต่อของกองทัพครั้งนี้เนี่ยมันก็จะตรงกับช่วงเวลาเดียวกันกับที่ นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล ขึ้นมา และบอกว่า เราพร้อม ที่จะจับมือประสานกัน กับ ฝ่ายกองทัพกองทัพก็สู้ไป แต่ว่าทางด้านรัฐบาลก็จะกดดันไป ซึ่งผมหวังว่าท้ายที่สุด นายกรัฐมนตรีอนุทินจะสามารถประสานนโยบายทั้งการทหารการทูตเศรษฐกิจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ได้แบ่งหน้าที่ ว่าเอ้ยไม่เอาอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ พลโทบุญสินเนี่ยกลับมาพูดถึงเรื่องสถานการณ์ บอกการประชุมที่ RBC ประชุมระดับภูมิภาคเนี่ย ที่จะมาถึงนี้ยังไม่ได้กำหนด เรื่องการถอนอาวุธก็ยังไม่ได้คุยกันส่วนในกรอบของ GBC คือระดับ General Border Committee ระดับรัฐมนตรีกลาโหมที่ทั้งสองฝ่าย คุยกันเมื่อภายใน3สัปดาห์เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาพูดกันแต่ต้องรอดูสถานการณ์และความจริงใจของกัมพูชา นักข่าวถามแม่ทัพภาคสองว่าสถานการณ์ฝั่งบ้านหนองจานเป็นยังไง และฝั่งกองทัพเรือจะส่งผลอะไรกับพื้นที่ภาคสองหรือเปล่า พลโทบุญสินบอกว่าเส้นเขตแดนประเทศเดียวกันจะส่งผล ทั้งนั้นทั้งแนวนั่นแหละ ถ้าพื้นที่ไหนเกี่ยวข้องก็ให้เป็นนโยบายเดียวกันขอให้เฝ้าระวังร่วมกัน นักข่าวถามว่าทำงานของกองทัพต่อจากนี้จะดูแลอธิปไตยจะราบรื่นขึ้นหรือเปล่า พลโทบุญสินบอกว่าราบรื่นขึ้นมีความร่วมมือทุกส่วน และพอ บอกว่าทิศทางของนายกรัฐมนตรีอนุทิน มีอะไรที่ จะมา support มาสนับสนุนกองทัพได้บ้างพลโทบุญสินบอกว่าสนับสนุนทหารอยู่แล้ว ทหารก็ทำตามนโยบายรัฐบาลอยู่แล้ว ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตยและความมั่นคงของชาติถ้ามันตรงกันก็ร่วมมือกันด้วยดี บอกห่วงใยอะไรไหม ไม่มีครับไม่ห่วงครับเราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้ว ทำหน้าที่ของเราดีที่สุด ฉะนั้น ก็จะเป็นการประกาศชัดเจนว่า ตำแหน่งการเมืองไม่เอาเด็ดขาด และสถานการณ์อย่างนี้บทบาทของเป็นไปได้ครับว่าจะมีการตั้งพลโทบุญสินเป็นที่ปรึกษากองทัพบกหรือเปล่าในอนาคตอันใกล้เพราะว่าการรับไม้ต่อเนี่ยเรื่องกัมพูชาไม่จบง่ายๆหรอกมันจะต้องยืดยาวพอสมควร และประสบการณ์การรู้จากพื้นที่การเข้าใจสถานการณ์ของพลโทบุญสินก็น่าจะเป็นประโยชน์ และก็ถูกต้องแล้ว ที่จะไม่ เข้ามาเล่นการเมือง อาจารย์เอก็ตามนะไปฟังว่า แม่ทัพภาคสองคนนี้ที่กำลังจะเกษียณแล้วช่วงหลังต้องยอมรับว่าเป็นเซเลบริตี้ไปแล้วไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูปเป็น ดาราไปแล้วก็หวังว่าคง เกษียณแล้วผู้คนไม่ค่อยมาพบแล้วคงจะไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึก ว่า ทำไม เรื่องของชื่อเสียงเรื่องของความนิยมชมชอบมันเป็นเรื่องชั่วคราวจริงๆมันเป็นเรื่องชั่วคราวครับบทบาทหน้าที่หมดไปก็หมดไปถ้าทำใจได้จะมีความสุขทำใจไม่ได้หันซ้ายหันขวาเอ๊ะทำไมคนหายไป ก็คงจงเข้าใจว่านี่คือสัจธรรมของชีวิต ข้าราชการจำนวนมากครับพอถึงเกษียณแล้วเนี่ยตำแหน่งคุณใหญ่แค่ไหนแต่ก่อนนี้มีลูกน้องวิ่งตามทุกวันเนี่ยพอถึงวันที่1 ตุลา หายไปไหนหมด ทำใจให้ได้ชีวิตจะมีความสุขและมีบทบาทอะไรที่จะเสริมได้ก็ควรจะเสริมช่วย ให้ ความเป็นมืออาชีพเราเป็นประโยชน์กับ ประเทศชาติเท่านั้นเองแหละครับอาจารย์เอตกลงพลโทบุญสินเขาทิ้งท้ายว่ายังไงว่าจากนี้ไปเหลือสัปดาห์เดียวจะเกษียณแล้วเนี่ยเขามองชีวิตเขายังไงครับ
ได้เลยครับคุณ Suthichai วันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับ กับเรื่องราวของแม่ทัพภาคที่
อืม
2 คือมันมี 2 มิติที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะหนึ่งคือจุดยืนของท่านที่ประกาศชัดเลยว่า
อืม
ผมไม่เล่นการเมือง แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยภารกิจที่ท่านต้องคุมอยู่
อืม
คือสถานการณ์ชายแดนที่มันก็ยังร้อนๆอยู่ตลอดเวลา ประเด็นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นจากบุคคลท่านนี้เลยพลโทบุญสินพาดกลาง
อืม
ท่านคือแม่ทัพภาคที่ 2 คนปัจจุบัน แล้วทำไมเราถึงต้องมาคุยกันเรื่องนี้ ก็เพราะว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ท่านก็จะเกษียณอายุราชการแล้วค่ะ ซึ่งพอมีเรื่องการเปลี่ยนผ่านแบบนี้ปุ๊บ
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นคำถามใหญ่ที่หลายคนอยากรู้คำตอบขึ้นมาทันที
คือ
คำถามนั้นก็คือ แล้วเส้นทางหลังจากนี้ล่ะ นายพลท่านนี้จะเดินไปทางไหนต่อ จะเลี้ยวเข้าสู่สนามการเมืองเหมือนที่เราเคยเห็นนายทหารหลาย ๆ ท่านทำกันหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคำตอบจากปากท่านเองเนี่ยชัดเจนมากครับ โอเคครับ
อืม
งั้นเรามาดูประเด็นแรกกันก่อนเลย เรื่องจุดยืนของท่านนายพลคนนี้ที่ว่าด้วยเรื่องไม่เล่นการเมือง นี่แหละครับคือ keyword สำคัญเลย
อืม อืม
ท่านพูดชัดเจนเลยนะคะว่า ไม่เอาเรื่องการเมืองเข้ามายุ่ง แล้วเหตุผลล่ะ
อืม
ท่านให้เหตุผลว่า เพราะมองว่ามันไม่ยั่งยืน โอ้โห เป็นเหตุผลที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมา แต่มันก็สะท้อนมุมมองที่น่าคิดตามมากๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ลมปากนะครับ
อืม
มันมีการกระทำมายืนยันด้วย คือมีข้อมูลออกมาเลยว่า เคยมีคนมาทาบทามนะ ให้ไปรับตำแหน่งใหญ่ ๆ ทางการเมือง แต่ท่านปฏิเสธเรียบเลยครับ
อืม
แถมยังไม่พอท่านยังเคยไปพูดคุยกับน้องๆ
อืม
นักศึกษาที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ไปยืนยันจุดยืนนี้กับคนรุ่นใหม่แบบตรงๆ เลยด้วย แล้วถามว่าพอเกษียณแล้วจะไปไหน ท่านก็วางแผนไว้แล้วว่าจะกลับไปช่วยงานกองทัพต่อเนี่ยแหละครับ
อืม
ในฐานะที่ปรึกษา
อืม
เอาล่ะ ทีนี้
อ่า
แม้ว่าจุดยืนส่วนตัวของท่านจะชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ในหมวกของทหาร ภารกิจมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสถานการณ์ตรงชายแดนไทยกัมพูชา
อ่า
ซึ่งกองทัพภาคที่2เนี่ยรับผิดชอบโดยตรงเลย
อืม
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่าละสายตาได้ไม่เลยแม้แต่วินาทีเดียว แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
อืม
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการเจรจาหลาย ๆ เรื่องกับทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันเหมือนจะหยุดชะงักอยู่ครับ คือมันยังไม่มีการกำหนดวันประชุมที่เรียกว่า
อืม
RBC หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคออกมาแบบชัดๆเลย พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ข้อตกลงต่างๆ มันก็เลยยังไม่เดินหน้าไปไหน เราลองมาดูรายละเอียดกันสัก2ประเด็นหลักๆ
อืม
นะครับ เรื่องแรกเลย
อืมอืม
การถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน สถานะตอนนี้คืออะไร คือยังไม่ได้เริ่มคุยกันเลยครับ
อืม
ซึ่งในมุมของท่านแม่ทัพ ท่านก็ให้ความเห็นไว้ว่า ต้องรอดูความจริงใจของทางกัมพูชาก่อน อ่ะ ประเด็นที่ 2 การเก็บกู้ทุ่นระเบิด อันนี้ก็เหมือนกันครับ คือยังไม่มีความร่วมมือใด ๆ เลย แล้วคอมเมนต์ของท่านก็น่าสนใจมาก
อืม
ท่านบอกว่ากัมพูชาวางเองแล้วจะมาเก็บทำไม โห แค่ฟัง 2ประเด็นนี้ก็พอจะเห็นภาพความไม่ไว้วางใจที่มันยังคุกรุ่นอยู่เลยนะครับ
อืม
ทีนี้พอมีคนไปถามท่านว่า
อืม
แล้วมันมีโอกาสจะปะทะกันอีกรอบไหม ท่านก็ตอบกลับมาแบบนิ่งๆ สุขุมๆนะครับว่าถ้ามันจะเกิดก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตามห้วงเวลา ซึ่งถ้าเราตีความเนี่ยมันก็หมายความว่ากองทัพนะพร้อม แต่จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตรงนั้นจริง ๆ ไม่ได้แปลว่าจ้องจะรบกันอย่างเดียวนะครับ
อืม
แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันบอกอะไรกับเราบ้าง
อืม
เรากำลังจะมาถึงบทสรุปกันแล้วครับ
อืม
ว่าด้วยเรื่องของทหารกับการเมือง ซึ่งเราจะเห็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจมากๆ
ก็
ผ่านมุมมองของพลโทบุญสินนี่แหละครับ คือท่านแม่ทัพเนี่ยได้ย้ำหลักการที่สำคัญมากๆเลยนะครับว่า
อืม
โดยหลักแล้วหน้าที่ของทหารก็คือการทำตามนโยบายของรัฐบาล ไม่ว่ารัฐบาลจะเป็นใครก็ตาม เพื่ออะไรก็เพื่อปกป้องอธิปไตย
อื ม
ความมั่นคงแล้วก็ผลประโยชน์ของชาติเรา นี่คือบทบาทที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้ว และนี่แหละครับ
อื
คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมา
ม
เราจะเห็นภาพสองด้านที่มันชัดมากๆเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือจุดยืนส่วนตัวของท่าน
อืม
ที่ปฏิเสธการเมืองแบบไม่เอาเลย
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งคือหน้าที่ในฐานะทหารอาชีพที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาล
อืม
มันคือการขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากครับ
อืม
ระหว่างชีวิตส่วนตัวกับหน้าที่การงาน แยกกันเด็ดขาดเลย และเรื่องราวทั้งหมดนี้เองครับ ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ที่อยากจะทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า การที่ผู้นำกองทัพคนหนึ่ง
อืม
เลือกที่จะวางตัวเป็นกลางทางการเมืองแบบนี้ มันมีความหมาย
อืม
หรือมันส่งผลอะไรต่อสังคมไทยในภาพรวมบ้าง เป็นประเด็นที่น่าจะติดตามกันยาวๆเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กับแชร์กันด้วยนะ ขอส่งต่อให้คุณ Suthichai ดำเนินรายการต่อ
ขอบคุณมากอาจารย์เอนี่แหละครับ ทหาร กับบทเรียนและก็บทบาททางการเมือง ซึ่งพลโทบุญสินทำเป็นตัวอย่างที่ดี ว่าคนชวนเยอะแน่ และก็แน่นอน นายทหารจำนวนไม่น้อยใกล้เกษียณมีคนมาชวนนี่ก็จิตใจก็วอกแวกนะครับ แหมมันเท่นะแหมมันมีคนเดินตามนะมันมีตำแหน่งนะ แต่ว่าถ้าเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยบทหน้าที่คือบทหน้าที่แล้วถ้าจะช่วยชาติมันก็คือบทบาทเดิมที่ทำได้ดีที่สุดเท่านั้นเองมันไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้เรานึกว่าเป็นแม่ทัพภาคสองเก่งแล้วมาเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีแล้วจะเก่งไปด้วยนะ ไม่มีอะไรรับรองทั้งสิ้น แล้วความจริงถ้าหากวปอ หรือโรงเรียนนายร้อยต่อไปนี้เนี่ยสอนวิชาการเมืองวิชาการทูตวิชาปรัชญา วิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ให้ทหารไทยเราเข้าใจถึงมิติทั้งหลายแหละ บทบาทหลักความเป็นมืออาชีพทหาร แต่ว่าต้องเข้าใจถึงมิติอื่นๆที่โลกกำลังเปลี่ยนผันไปอย่าง หนักหน่วงมากๆสำคัญมากถ้าทหารเราเข้าใจ มิติการทูต มิติการกฎหมายนานาชาติสิทธิมนุษยชน เราจะมีทหารที่เป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงไม่ใช่มองเหมือนกับที่คุณอนุทินบอกว่าทหารก็รบไปสิรัฐบาลก็จะได้ต่อรอง ทหารต้องคิดแบบ ทันสมัย คิดแบบ diplomatic soldiers หรือ military diplomacy การทูตทหารก็มี คือทหารต้องมองการทูตเป็นส่วนหนึ่งของ ยุทธศาสตร์ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันรบอย่างเดียวนะครับ การ ทำสู้รบชนะนี่ต้องมองเข้าใจการทูตการเมืองเศรษฐกิจ ถ้าปัจจัยเหล่านี้เข้าใจ เราจะนำมาสู่ยุทธศาสตร์การทหารที่ชาญฉลาด Smart Military Strategy ไม่ใช่คิดแบบเดิมลุยอย่างเดียว ทำสงครามอย่างเดียวคุณยิงปืนเป็นอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงในหลักสูตรของการฝึกทหารซึ่งจะปรับเปลี่ยนเพราะเทคโนโลยีกองทัพจะเล็กลง แต่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอุปกรณ์ทั้งหลายแหละจะเปลี่ยน AI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ สงครามโดรนเนี่ยมันกำลังจะมาทดแทน อาวุธต่างๆและวิธีคิด วิสัยทัศน์ การมองยุทธศาสตร์สำหรับกองทัพไทยยุคนี้ต่อไปนี่จะต้องเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญเลิกคิดถึงเรื่องการเมืองเลิกคิดถึงเรื่องที่จะไปยึดอำนาจและจะมาบริหารเอง แล้วก็อ้างว่าประเทศยุ่งวุ่นวายทหารต้องเข้ามาจัดการนี่มันไม่มีแล้วครับ บทบาทสำคัญของทหารคือดูแลอธิปไตยและปรับตัวให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ระดับโลกระดับภูมิภาคและ สังคมไทยยุคใหม่ด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ 1.5 ล้านแล้วครับ1,500,000 คน ผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ 1.5 ล้านวันนี้ตั้งเป้า 2 ล้านก่อนสิ้นปี ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ